BOI กางยอด 8 เดือน ไต้หวันแห่ลงทุนในไทย 30,000 ล้านบาท ทำไทยเนื้อหอม พร้อมยกเป็นฐานการผลิตด้านอิเล็กทรอนิกส์เพื่อส่งออกทั่วโลก Y WORLD เมื่อไม่นานมานี้นะคะ นายนฤทธิ์ เทอดสถิรศักดิ์ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นับเป็นอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ของโลก และเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ BOI ให้ความสำคัญมาก เนื่องจากมีความเชื่อมโยง และเป็นฐานการพัฒนาที่สำคัญของอุตสาหกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ ดิจิตัล อุปกรณ์การแพทย์ ระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์เป็นต้น ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์โลกขยายตัวอย่างมาก โดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในแหล่งรองรับการลงทุนที่มีความโดดเด่นทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ระบบไฟฟ้ามีความเสถียร พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่มีความพร้อมรองรับการลงทุนได้อีกมาก บุคลากรที่มีทักษะและความเชี่ยวชาญในด้านอิเล็กทรอนิกส์ supply chain ครบวงจร และภาครัฐมีมาตรการสนับสนุนที่แข่งขันได้ ทำให้ผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก โดยเฉพาะจากไต้หวันตัดสินใจเลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลักเพื่อส่งออกไปยังตลาดโลก โครงการลงทุนจากไต้หวันส่วนใหญ่นะคะ เป็นกลุ่มผู้ผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ หรือ PCB คอมพิวเตอร์พกพาหรือโน้ตบุ๊ก และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ที่ทำจากระบบเซ็นเซอร์ หรือ IoT หรือระบบสมองกลฝังตัวมาใช้ เช่น ลำโพงอัจฉริยะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบสวมใส่เป็นต้น ซึ่ง BOI นะคะได้มองเห็นถึงโอกาสและศักยภาพของไทยในการเป็นฐานผลิตของอุตสาหกรรมดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการลงทุนจากไต้หวันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงประสานงานนำสมาชิกสมาคมผู้ผลิต PCB รายใหญ่จากไต้หวัน เดินทางสำรวจพื้นที่เพื่อวางแผนการลงทุนในประเทศไทยอย่างเร่งด่วน ในช่วงไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาทำให้มีบริษัท PCB จากไต้หวันทยอยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในภูมิภาคมานานกว่า 40 ปี และได้พัฒนาอุตสาหกรรมสนับสนุนในกลุ่มชิ้นส่วนและวัตถุดิบต่างๆ จนแข็งแกร่งและครบวงจร ทั้งยังผ่านประสบการณ์ทำงานร่วมกับบริษัทระดับโลกมาแล้ว จึงมีศักยภาพที่จะต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมต้นน้ำ เช่น การผลิตเวเฟอร์ และการออกแบบทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ โดยไต้หวันนะคะเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ไทยจะดึงการลงทุนเนื่องจากเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก ปัจจุบันนะคะไต้หวันเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของโลก ครองส่วนแบ่งตลาดถึงกว่า65%ของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของโลก โดยมีบริษัทไต้หวันเคมีคอนดักเตอร์ แมนูแฟคเจอริง คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้ผลิตรายใหญ่สำหรับการผลิตแผ่นวงจรพิมพ์ ซึ่งเป็นหัวใจของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ บริษัทไต้หวันก็เป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลก มีส่วนแบ่งในตลาดโลกร้อยละ 35 โดยปัจจุบันผู้ผลิต PCB ไต้หวัน 20 อันดับแรก ได้ตัดสินใจเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วกว่า 10 ราย เมื่อรวมกับผู้ผลิต PCB จากประเทศอื่น เช่น จีน และญี่ปุ่น ที่เข้ามาลงทุนด้วย ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นคลัสเตอร์ PCB ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตามมาด้วยประเทศเวียดนาม และมาเลเซีย สำหรับผู้ผลิต PCB รายใหญ่ที่เหลือนะคะ เป็นเป้าหมายสำคัญที่ BOI จะเร่งเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มเติม โดยบางรายได้ตอบรับและอยู่ระหว่างการเตรียมการลงทุนในเร็วๆนี้ค่ะ การเข้ามาลงทุนของกลุ่มผู้ผลิต PCB จากไต้หวันในรอบนี้ ถือเป็นคลื่นการลงทุนสำคัญที่ไม่เพียงแต่จะสร้างเม็ดเงินจำนวนมากให้กับประเทศเท่านั้น แต่จะช่วยยกระดับ supply chain ในประเทศ เกิดการทำงาน และการพัฒนาบุคลากรด้านอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องจักรสมัยใหม่ รวมทั้งสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ผลิตชิ้นส่วนใหญ่ที่มีศักยภาพ ได้เข้าไปอยู่ใน supply chain อิเล็กทรอนิกส์ของโลก ผ่านกิจกรรมเชื่อมโยงอุตสาหกรรมของ BOI อีกด้วย ทั้งนี้นะคะในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมา ในเดือนมกราคม ถึงเดือนสิงหาคม 2566 มียอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากบริษัทไต้หวันในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์รวม 20 โครงการ มูลค่าเงินลงทุนกว่า 30,000 ล้านบาท โดยเป็นการผลิต PCB 7 โครงการ และเป็นการผลิตโน้ตบุ๊กให้กับ HP บริษัทคอมพิวเตอร์อันดับ 2 ของโลก จำนวน 2 โครงการ ได้แก่บริษัท QMB และ Inventec นอกจากนี้นะคะยังมีบริษัทรายใหญ่จากไต้หวันในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้เข้ามาลงทุนก่อนหน้านี้แล้ว
Y WORLD.